อัญมณีที่เสริมการเงินของแต่ลัคนาราศีค่ะสำหรับสายมูทั้งหลายที่กำลังหาเครื่องประดับติดตัวอยู่นะคะ ใครเกิดลัคนาราศีอะไรต้องเข้ามาฟังเลยค่ะสำหรับลัคนาราศีเมษค่ะลัคนาราศีแรกนะคะ อัญมณีที่เสริมเรื่องการเงินคุณจะต้องเสริมด้วยมรกตค่ะ ซึ่งเป็นอัญมณีที่มีพลังจากธรรมชาติที่มีอายุยืนยาวนานนะคะ ใส่แล้วรวยค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีที่2ค่ะ คุณจะต้องเสริมสติปัญญาในการทำมาหากิน ทำอาชีพ ทำธุรกิจนะคะ ด้วยอัญมณีที่มีชื่อว่าอะความารีนค่ะ รับรองเลย ใส่อะความารีนติดตัวเสริมเฮงเสริมปังนะคะ และลัคนาราศีมิถุนค่ะ คุณต้องเสริมเรื่องการเงินด้วยอัญมณีแห่งความนุ่มนวลนะคะ นั่นก็คือไข่มุกนั่นเอง คนลัคนาราศีมิถุนใส่ไข่มุกเงินไหลมาเทมาค่ะ